สวัสดีค่ะทุกคน พอได้กระถางใส่กระบองเพชรไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้หน่อยก็จะมาถักกระบองเพชรให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น กระบองเพชรของหน่อยนะคะ ที่หน่อยกำลังถักอยู่ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะไอตัวกระบองเพชรอันนี้หน่อยก็จะถักเป็นลายทีทั้งชิ้นเลยนะคะ ลายทีเราก็คือจะถักแบบนี้นะคะ ก็คือ พันหัวเข็ม แล้วก็แทงเข็มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา ในเข็มของเราก็จะมีอยู่3ห่วงใช่ไหมคะ เราก็เอาเข็มเกี่ยว ไหมลอดห่วงทั้ง3ห่วงเลยนะคะ อันนี้เราเรียกว่าถักทีนะคะ ก็จะได้ที1หลัก พอหลักถัดไปเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ลอดห่วงขึ้นมา ก็จะมีห่วงอยู่ในเข็มเนี่ยสามห่วง พอมีอยู่3ห่วงในเข็มใช่ไหมคะ เราก็เอาเข็มเกี่ยวไหมอีกทีนึง ลอดทั้ง3ห่วงเลยนะคะ ก็จะได้1หลัก อันนี้เราเรียกว่าถักทีนะคะ สำหรับ ตัวถักของกระบองเพชรเนี่ย หน่อยก็จะถักเป็นที ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือถักลายเดียวไปเลย ไม่มีลายอื่นนะคะ ถักทีอย่างเดียวเลย ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ในการถักทีสำหรับทำกระบองเพชรของหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองถัก ตามดูก็ ลองดูนะคะ ก็คือ อันนี้พันหัวเข็มแทง เข็มลงไป เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมาก็จะมีอยู่3ห่วง แล้วเราก็ เกี่ยวไหมลอด3ห่วง ก็จะได้1หลัก แบบนี้ค่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนที่ หน่อยถักเสร็จนะคะสำหรับกระบองเพชรว่าจะออกมาเป็นยังไง ยังไงหน่อยก็ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย